ทีมนครราชสีมายูไนเต็ดนะคะเรียกได้ว่าจะต้องลงสนามพบกับทีมมหาสารคาม สามใบเถา FC ในศึกฟุตบอลรีโว่คัพ 2022-2023 รอบคัดเลือกโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ความเคลื่อนไหวของทีมนครราชสีมายูไนเต็ดในศึกฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยในสัปดาห์นี้มีการจัดงานเปิดตัวสโมสรที่ทางห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราชเปิดตัวสโมสรสู้ศึกฟุตบอลไทยลีก 3 ในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้ทีมยังได้เริ่มเตรียมทีมตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และลงสนามทำการอุ่นเครื่องกับทีมระดับต่างๆอย่างต่อเนื่อง และมีการเสริมตัวผู้เล่นหน้าใหม่มาสู่ทีม เพื่อเติมเต็มให้ทีมมีความแข็งแกร่งมากขึ้นในฤดูกาลนี้ ส่วนในการจับสลากประกอบคู่นะคะ ประกบคู่ในศึกฟุตบอลรีโว่คัพ 2022-2023 รอบคัดเลือกโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริษัทไทยลีกได้ทำการจับสลากประกบคู่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งทีมนครราชสีมายูไนเต็ดถูกจับให้ต้องลงสนามพบกับทีมมหาสารคาม สามใบเถา FC ทีมในศึกฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นกัน โดยจะลงสนามทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 3-4 กันยายน 2565 และรอบคัดเลือกรอบที่ 2 จะแข่งขันวันที่ 21 กันยายน 2565 จะมีการประกาศวันเวลาของการแข่งแต่ละคู่ในภายหลัง ในส่วนของเงินรางวัลของผู้ที่ชนะเลิศในรายการรีโว่คัพ 2022-2023 จะได้รับเงิน 5 ล้านบาทค่ะ ส่วนรองแชมป์ได้รับเงิน 1 ล้านบาท สำหรับผลงานของทีมนครราชสีมายูไนเต็ดในศึกฟุตบอลรีโว่ลีกคัพ 2021-2022 ทีมหัวรถจักรพิฆาตสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 32 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ โดยลงสนามพบกับทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ด ทีมในระดับไทยลีก 1 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งผลการแข่งขันนะคะ ก็เป็นทางด้านทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่บุกเข้ามาชนะทีมนครราชสีมายูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ค่ะ อยู่เส้นทางการแข่งขันเพียงแค่รอบ 32 ทีมสุดท้าย ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดของสโมสรในศึกฟุตบอลถ้วยด้วยค่ะ